มากันเลยวันนี้เลิกงามยามดี นะ ลุงก็เอา อุปกรณ์มาพร้อมที่จะ มาจัดการกับต้นบอสวาเลียที่ลุงได้ตอนกิ่งเอาไว้ ตัวนี้ก็คือ1ใน 24 บอสวาเลีย ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะครับมันคืออันดับหนึ่งเลยล่ะที่ได้ประกาศชื่อว่ามันเป็นต้นบอสวาเลียนะครับหรือ ต้นกำยานที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลุง คุยไว้ครั้งก่อนว่าลุงจะพามาตัดหลังจากที่มันออกรากแล้ว นี่นะครับ ออกยอดใหม่ซะนี่ไง ลุงตอนกิ่งกำยานตัวนี้ไว้เมื่อประมาณ10 กว่าวันที่ผ่านมา แล้วก็เลือกกิ่งที่มันสวยซะด้วยนะครับ ดูทรงของเขานะมันจะมีตั้งแต่ต้นฐาน มาโค้งมาเว้ามาอย่างนี้นะคือ ลุงเห็นว่าลักษณะมันสวยดีมันน่าจะเป็นต้นไม้บอนไซที่แบบเจ๋งๆได้นะ อันนี้ก็คือกิ่งที่ตายแล้วเราก็ตัดทิ้งไป นะครับ ลุงแต่งลุงเลือกทรงมาอย่างงามเลยเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นบอนไซแล้วก็วางเท่ๆนะฮะนี่ไงตัดออกก่อน กิ่งนี้คือตายแล้วนะครับ มันตายแล้ว หลังจากที่ลุงเด็ดใบมันไปอ่ะครั้งก่อนเนี่ยมันก็จะมียางนี่ครับนี่คือยางของกำยานนะครับ ทราบไหมครับว่ายางของกำยานน่ะนำไปทำเป็นน้ำมันหอมระเหยเป็นธูปหรือเป็นessential oil แม้แต่เป็นน้ำหอมก็ได้นะครับเป็น กลิ่นบำบัดก็ได้นะครับนี่ครับ ดูนะ ที่ปลายมีดของลุงมันมีขาวๆอยู่เนี่ยก็คือยางของกำยาน คราวนี้ลุงจะตัดกิ่งนี้ดูรากมันนะครับ10 กว่าวันรากสีเขียวไอ้รากไม่ใช่รากสีเขียวรากสีชมพูสวยเลยนะ เนี่ย ถ้ารากแบบนี้กำลังดีนะวิธีการดูนะ ถ้ารากน้อย 2-3 เส้นอย่าเพิ่งตัดก่อนเก็บมันไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้มันสักพักหนึ่งถ้าออก 3-4 เส้น10 เส้นเนี่ยกำลังดีถ้าสีแบบนี้กำลังดีจะให้สีดำนะครับถ้าเลยไปจากนี้ปุ๊บสีมันจะดำแล้วดำแล้วมันก็จะตายถ้าบอกว่ามีคนบอกว่ารากสีน้ำตาลกำลังสวยเนี่ยตายแล้วล่ะกำลังไปฟอกเง็กเซียนแล้วนะ เนี่ยพอเราตอนปุ๊บมันก็จะมีลูกๆมันออกมาจากเล็กๆตรงนี้นะแล้วเราก็จะตัดกิ่งเลยนะครับเอาไปชำในกระถางต่อลุงเตรียมกระถางไว้แล้วกระถางสวยๆเพราะว่าเดี๋ยว ลุงอยากจะเลี้ยงมันให้งามนะดูนะครับกิ่งเนี้ยนะโอเคตัดเรียบร้อยแล้วดูรากตึมเลยนะรากมาเยอะมากแล้วก็เนี่ยดูสิครับพอหลังจากที่เราตัดเนี่ยยางก็จะไหลออกมายังสีขาวๆนะครับ อันนี้คือกำยานที่เขาเรียกกันว่ากำยาน ไม่สับสนนะครับว่ากำยานกับ Boswellia เนี่ยมันคนละอย่างกันกำยานก็คือยางไม้ ยางไม้นะครับ Boswellia ก็คือต้นไม้ Boswellia ก็คือต้นไม้ยางไม้นะครับ จำไว้นะครับว่าอย่าลืมนะ Boswellia คือยางไม้กำยานคือต้นไม้นั้น ไอ้ที่มันออกมาก็คือยางที่เอาไปทำเป็นแปรรูปเป็นน้ำมันหอมระเหยเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นกันในท้องตลาดที่เขาขายกันนะ นี่คือยางของกำยานนะครับกำลังออกมาพร้อมกับกิ่งพอดี เดี๋ยวลุงจะพาทุกคนไป ว้ายจริงๆแล้วลุงตัดผิด ลุงคิดว่ามันตายแล้วนะจริงๆมันไม่ตาย ที่จริงมันยังไม่ตุยเนี่ยดูสิยางมันยังไหลออกมาเลยเสียดายมากไม่น่าไปเปิดแผลใหม่นะ โอ้แย่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป ชำก็คงจะนั่นไว้สวยมากนะครับต้นนี้สวยมากเลยนะทรงสวยไหมครับนี่ไง เนี่ยยางก็จะออกตรงนี้ยางจะไม่มาแล้วนะแต่ว่ายางจะมาจากตรงนี้แทนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูว่ายางมันเยอะขนาดไหนลุงยังไม่ทำอะไรกับแผลเพราะว่าเปิดแผลไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวเราไปลองดูว่ายางมันมีกลิ่นหอมมากขนาดไหนนะต้นนี้นะ เดี๋ยวเราไปชำกิ่งกัน นะครับพร้อมแล้วนะเราไปชำกิ่งกันไป โอเคเรามาชำกิ่งกันเลย ลุงเตรียมกระถางไว้นะครับน่าจะกระถางประมาณ8นิ้วแล้วก็ลุงใส่หินเอาไว้ข้างล่างเพื่อที่จะ ปิดรู แล้วก็ยก ร่องขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะให้มันเกิดการไหลของน้ำได้ลอดใต้ก้อนหินไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่หินเนี่ย วัสดุปลูกของเรามันจะลงไปทับ รูแล้วมันก็จะปิดรูฉะนั้นเราจะต้องเปิดรูไว้ด้วยเนี่ยวิธีการก็คือใส่ก้อนหินไป เพื่อที่จะไปกั้นแต่ไม่แนบสนิทกับรูนะครับเพื่อให้น้ำมันยังไหลได้ก็คือ ต้นกำยานมดยอบหรือไม้ต่างๆ ความต้องการเขาก็คือการระบายน้ำดี นะครับการระบายน้ำดีเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ต้นกำยานโตได้เร็วอย่าให้น้ำขังอย่าให้น้ำแช่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เอาดินใส่ก่อนดีกว่านะเนี่ยดินตัวนี้เป็นดินปลูกเดิมที่มีแกลบดำมีแกลบดำอยู่ผสมอยู่ด้วยลุงก็เอามาผสมด้วยนะฮะจริงๆแกลบดำลุงไม่มีนะมันก็เลยต้องเอาตัวนี้มาผสมต่อ ก็เนี่ยใช้ได้นะครับเอาแกลบดำเนี่ยมาผสมกันกับ ขี้วัวนะ ลุงใช้ประมาณนี้แหละแล้วก็ขี้วัวผสมขี้วัวนี่คือเปลือกขนุน นะครับก็จะอย่างเงี้ยนะ พอเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป นะครับ มันแกลบดำเนี่ยจะช่วยให้มันระบายน้ำได้ดี นะครับจะช่วยก็คือ หมักนะครับหมักนะเพราะว่ามันหมักนานแล้วตัวนี้มันอยู่ในกระถางนานแล้วเป็นของเก่าซึ่งมันก็จะมีความเย็นอยู่แล้วก็ ใส่ได้ไม่เป็นไร ที่จริงแล้วจะต้องใส่หินหรืออะไรก็แล้วแต่ใส่ลงไปด้วยนะแต่ว่าลุงไม่ใช้นะครับ ลุงใช้แค่นี้พอแล้วก็เอาออก หลังจากนั้นก็ มาตัด cable tie ออกอย่าให้ อย่าให้มีดไปโดนรากนะครับโดนได้แต่อย่าเยอะนะเก็บไว้บ้างนะไม่ต้องตัดทิ้ง มากเนี่ย พอหลังจากตัดออกมาแล้วเนี่ยพยายาม ถ้ามีคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับอย่าให้ไปโดนรากนะเอามือเนี่ยจับให้เต็มมือ จับให้เต็มมือเลยอย่ากดมากนะ อย่ากดมากเดี๋ยวมันจะไปโดนรากนะครับแล้วก็เนี่ยดึงออกมา ดึงออกมา เนี่ยก็แกะออกค่อยๆแกะออกเรื่อยๆอย่าใจเย็นๆถ้ามีคัตเตอร์ก็จะกรีดกรีดมันจะไปออกได้เร็วกว่าเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆแกะออก พยายามนะครับอย่าให้มันมาโดนรากที่มันลง ข้างล่างเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะหลังจากนั้นก็มาฝั่งนี้ต่อ จับให้แน่นนะครับอย่าให้โดนรากอย่าให้รากมันออกมา เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบนี้นะ เราค่อยๆงัดออกไปโอเค หลังจากนั้นก็ค่อยๆแกะแกะแกะใช้สมาธินิดนึงอยู่กับตัวเอง แล้วก็ดึงมันออกมาค่อยๆดึงค่อยๆดึงอย่าไปโดนรากนะเนี่ยครับ อย่าไปโดนรากก็เอาออกมาอย่างนี้โอเค เรียบร้อยรากออกมาสวยงามมาก มีเสียหายปลายรากนิดหน่อย ก็เราก็จะมาตั้งทรงว่าเราจะตั้งทรงกันแบบไหนแบบนี้ หรือแบบนี้ดี แบบนี้ไม่เท่นะทรงนี้ดีกว่า ทรงนี้ดีกว่า ลงว่าทรงนี้มันโอเคกว่าเดี๋ยวเอามาชิดฝั่งกันนี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวชิดกันนี้ฝั่งหนึ่งนะนี่ประมาณนี้นะโอเคงาม เราก็จะใช้แบบนี้แทนแล้วก็ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไปเพื่อที่จะให้มัน ถ้าจะให้ดีต้องหาไม้มาค้ำหน่อยเนาะ เนี่ย เดี๋ยวลุงจะหาไม้ค้ำแล้วก็ใส่ cable tie นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวแป๊บนึงลุงจะเอาไม้มาค้ำ แรกๆก็ไม่สวยงามเท่าไหร่ ก็คืออย่างนี้นะค้ำไม้เลยป๊าบ ป๊าบนี่นะ แล้วก็ค้ำไม้จุดนี้อีกจุดหนึ่ง อนาคตเดี๋ยวเราก็ต้องถอดไม้ออกนะครับเพราะว่า อนาคตเราต้องถอดไม้ออกเพราะว่า เราจะให้มันสวยแต่ตอนนี้เราก็คือขึ้นทรงให้มันได้แบบนี้ก่อนเอาเชือกมัดนะ เชือกก็ลุงก็หาเอาแถวนี้แหละ มันมีอยู่ก็มัดไว้ มัดไว้เพื่อลดน้ำแล้วก็อย่าให้มันเอียงเอียง อย่าให้มันเอ็นเอียงไปทางอุ้ยตกใจ ตกใจลุงตกใจมาก โอเคไหมอยู่ไหมได้ละพอ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มัดอีกทางหนึ่งที่จริงลุงจะต้องมี cable tie พอดีว่า อยากให้ถ่ายให้จบแล้วก็นั่นไปเดี๋ยวลุงจะเอา cable tie มารัดอีกทีหนึ่งนี่นะครับมัดให้ทุกคนเห็นกันนะครับว่าเนี่ยมัดแบบนี้นะ ประมาณนี้แหละเพราะว่าเราจะขึ้นทรงนี้นะ เราจะขึ้นทรงนี้ก็มัดประมาณนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับตอนนี้อาจจะไม่สวยเดี๋ยวลุงเอา cable tie มามัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ให้มันขึ้นทรงว้าวเห็นไหมครับดูดีนะ เตรียมกรรไกรมาด้วยนะตัดไก่ตัดหน่อย นี่ครับเรียบร้อยแล้วนี่คือบอสวาเลีย Boswellia บอนไซนะครับ นี่นะสวยนะโอเคนะ ว้าวมากเห็นไหมครับว้าวมากเลยนะดูเลยครับ ทรงโอเคเดี๋ยว ลุงจะเอาน้ำรดน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้น ลุงจะเอาไปเก็บไว้ไปวางไว้ให้มันระบายน้ำดีๆแล้วก็มาติดตามกันว่า บอนไซต้นบอสวเลียของลุงเป็นอย่างไรกันบ้างนะ นี่คือต้น Boswellia sacra นะครับ1ใน24บอสวเลีย ซึ่งสามารถทำบอนไซได้สวยงามนะ แล้วก็มีรูปทรงที่ดีมากคือตอนนี้ก็คือเป็นต้นที่ธรรมชาติมันถูกสร้างมาแล้ว แล้วลุงก็มาต่อว่ามันจะสวยได้ขนาดไหนลุงจะอาจจะทำกิ่งรุดๆมาตรงนี้นะแล้วคอยติดตามกันขอบคุณมากๆครับ มีคำถามว่า ปลูกต้นบอสวเลียทำอะไรได้บ้างนี่ <laughs> หนึ่งในนั้นก็คือความงามของต้นไม้ความสวยของต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่รวมถึงการทำยาทำผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นชาเป็น น้ำหอมหรือเป็นอโรมาเทอราพีอื่นๆอีกนะครับ ไปเดี๋ยวลุงจะพาต้นไม้ไปรดน้ำก่อน ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็ กด Subscribe แล้วหรือไม่ก็ มีคอมเมนต์มีคำถามอะไรก็ฝากทิ้งคำถามเอาไว้เดี๋ยวลุงจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเรื่อยๆครับขอบคุณมากๆครับ